ความในใจจากเขาส่งถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะเรามาดูกันนะคะว่าเขานะคะมีอะไรอยากบอกกับคุณบ้าง ใบแรกนะคะเป็นไพ่หมายเลข 12 ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ครบก่อนละกันเนาะ ไพ่หมายเลข 16 นะคะ ไพ่หมายเลข 30 นะ หมายเลข 76 นะคะ หมายเลข 24 ค่ะ หมายเลข 17 หมายเลข 22 นะคะ หมายเลข 80 ค่ะ และหมายเลข 34 นะคะ ถ้าดูจากพลังงานของไพ่เราน่ะ บีรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ น่าจะห่างกันแน่ๆเลยนะ เพราะว่ามันดูเหมือนมีประเด็นกันนะคะ มีปัญหากันนะคะ มีการพลัดพรากจากกันค่ะ บางคนไกลกันเพราะหน้าที่การงานนะคะ บางคนไกลกันเพราะว่ามีปัญหากัน มีประเด็นกันนะคะ จากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แต่ในณเวลานี้น่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ คือตัวของเขาเองนั้นยังรู้สึกว่าคุณยังเป็นคนที่เขาเองต้องการนะคะ คุณยังเป็นคนที่เขาเองนั้นอยากจะประคับประคอง ทำให้ความสัมพันธ์นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นความสุขนะคะ อยากให้เรามีรอยยิ้มซึ่งกันและกันนะคะ อยากให้เรานั้นมีเสียงหัวเราะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะให้เรานั้นได้มีการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วย ถ้าตามหน้าไพ่คืออยากให้เราได้เคลียร์ปัญหาทุกอย่างที่เราเคยเป็นร่วมกันนะคะ ให้มันคลี่คลายนะคะ เพราะว่าเขาเองก็เหมือนอยากให้มีโอกาสที่ดีของความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกคุณว่าตัวของเขาเองนั้นยังคงมีความซื่อสัตย์ต่อคุณเสมอนะคะ ตัวของเขาเองนั้นยังคงรู้สึกว่าคุณนะคะยังคงเป็นคนที่เขาเองนะคะยังคงอยากที่จะให้มีในชีวิตนะคะ ต่อให้สิ่งต่างๆในความสัมพันธ์นะคะ มันจะยากแค่ไหนก็ตามนะคะ แต่ตัวของเขาเองรู้สึกว่าเขาอยากให้ทุกอย่างระหว่างเรานะคะ มันอยู่ในจุดที่เราสามารถจะทำให้มันกลายเป็นจริงได้ เพราะว่าตัวของเขาเองในบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะรักอิสระมากเกินไปเนาะ จนละเลยในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเขาเองเหมือนตอนนี้เริ่มคิดได้แล้วนะคะ แล้วก็เริ่มรู้แล้วว่าเขาเองนั้นจะเคลียร์ตัวเองยังไง จะเอาแบบไหนนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างในความสัมพันธ์น่ะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ หรืออยู่ในเกณฑ์ที่มันจะสามารถพอที่จะเป็นความสุขของกันและกันได้ เขาก็ปรารถนาแบบนั้นนะคะ ขอเพิ่มอีกสักนิดนึงซินะคะ เขาอยากจะบอกอะไรอีก จริงๆด้วยล่ะนะคะ เขายังคงรักคุณเหมือนเดิม ยังคงแอบมอง แอบดู แอบส่อง แอบเช็คคุณนะคะ ผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ แล้วเขาก็หวังว่าเราสองคนนะคะ จะได้มีการเดินร่วมเส้นทางกันนะคะ ในเส้นทางความรักของเรานะ แล้วเรามาดูราศีของคลิปนี้กันนะคะ มาดูราศีของคลิปนี้กัน คนเกิดวันอังคารนะคะ คนราศีพิจิกนะ คนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมค่ะ ธาตุลมเด่นมากเลยค่ะ แล้วก็ธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ สวัสดีค่ะ